คนคนนี้ที่เราได้พบเจอณปัจจุบันหรือในชาตินี้ เขาเป็นคู่แท้หรือเป็น twin flame ที่เข้ามาเติมเต็ม หรือดึงศักยภาพชีวิตของคุณหรือเปล่า สวัสดีค่ะก็ไพ่บอกมา อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบหก นะคะ ก่อนที่จะไปเป็น Pick a Card วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับเราพระแม่กาลีอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเราไพ่ใบแรกที่ปรากฏนะคะ การมีไฟการมีความคิดสร้างสรรค์การมีใจในการทำงานมันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีมากๆเลย พระแม่กาลีก็ชอบและอวยพรในสิ่งนี้ให้กับคุณ แต่ในสิ่งที่คุณควรต้องระวังนั่นก็คือสังคมรอบข้าง ต้องยอมรับก่อนค่ะว่าการทำดีแต่เด่นมันจะเป็นภัย ภัยเนี้ยมันจะมาจากคนที่มีอายุมากกว่า มีอำนาจมากกว่า ทำดีได้อะไรได้แต่อย่าไปเด่นเกินหน้าเขา ไม่ฉะนั้นคุณอาจจะมีปัญหา แต่ถ้าถามถึงวิธีป้องกันพระแม่กาลีกำลังจะบอกคุณว่า พยายามทำตัวเป็นเด็ก พยายามทำตัวเป็นเหมือนไปขอคำแนะนำเขาสร้างบรรยากาศที่เขาได้รับรู้ว่าเขามีคุณค่า และการทำงานของคุณมันจะง่ายขึ้น มันอาจจะฟังดูน่าเบื่อนะ พระแม่รู้ว่าคุณไม่ชอบอะไรในลักษณะนี้ แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้อะไรอะไรมันง่ายขึ้นในชีวิตคุณ จบลงไปในส่วนของไพ่แรนดอมค่ะ ทีนี้มาเข้า Pick a Card ตามหัวข้อที่โปรยไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ คนคนนี้เขาเป็น twin flame เขาเป็นเนื้อคู่เป็นคู่แท้ในชีวิตของคุณ หรือเปล่าที่เราได้พบเจอกันในชาตินี้ ชาจะเลือกไพ่มาสามใบนะคะ มีหมายเลขหนึ่ง สอง และก็สาม เลือกหมายเลขได้แล้วมาดูคำทำนายกันสำหรับท่านที่เลือกหมายเลขหนึ่งค่ะ ไพ่ที่คุณได้นะ คุณรู้สึกไหมว่าตั้งแต่เจอคนคนนี้คุณมีความอบอุ่นหัวใจขึ้น คุณได้พัฒนาตัวเองขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านทัศนคติการใช้ชีวิต ชีวิตคุณค่อยๆก้าวไปในทางที่ดีขึ้น สังเกตไหม ใช่ค่ะ คนคนนี้เขาคือ twin flame ของคุณ คือช่วงเวลาที่เราเจอกันเพื่อให้เกิดความรักและการสนับสนุนส่งเสริมชีวิตกัน เท่าที่เราจะมีเวลาร่วมกันในชาตินี้สำหรับท่านที่เลือกหมายเลขสองนะคะ ใช่ค่ะ คนคนนี้เขาคือ twin flame ของคุณ แต่เป็น twin flame ที่ค่อนข้างต่างจากหมายเลขหนึ่งนะ หมายเลขสองจะเป็นในลักษณะของการรักรักเลิกเลิกหรือมีช่วงเวลาที่เราจะต้องห่างหายกันไป และเราจะกลับมาเรียนรู้กันใหม่ และเราจะกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันใหม่ ในวันที่เขาพร้อม คุณพร้อม ศักยภาพในตัวคุณและเขาจะก้าวเดินไปข้างหน้าไปด้วยกัน แต่ไพ่ใบนี้แปลกอย่างหนึ่งนะคะ ระหว่างคุณกับเขาจะมีความเหมือนอะไรบางอย่างที่เหมือนกันจนมันเป็นแรงดึงดูดอะอาจจะเป็นทัศนคติหรืออะไรก็ตาม และหมายเลขสุดท้ายค่ะสำหรับท่านที่เลือกหมายเลขสามคุณรู้สึกไหมว่าการที่เจอคนคนนี้มันเป็นในช่วงเวลาที่เราอยากจะมีความรักความอบอุ่น อยากจะพัฒนาแต่เขาจะมีกำแพงอะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นในเรื่องของสถานะทางสังคม ในเรื่องของวิถีการใช้ชีวิตหรือในเรื่องอะไรก็ตาม นั่นแหละค่ะสิ่งที่จักรวาลกำลังจะบอกว่าคนที่ใช่คนที่จะเป็น twin flame ของคุณ เขาจะต้องเจอหรือมาใช้ชีวิตกับคุณในช่วงเวลาที่เขาพร้อม คุณพร้อม ความพร้อมนั่นแหละค่ะคือสัญญาณที่บ่งบอกชัดเจนว่าใช่ แต่คนคนนี้ยังไม่ใช่นั่นเอง